สวัสดีครับวันนี้จะมาพบกับผมในช่องมนุษย์เมีย Channel นะครับ จะมาทำการไล่นกพิราบนะครับเพราะว่าได้ไปอ่านจากในเน็ตในเว็บในที่ต่างๆมานะครับ ว่านกขี้นกพิราบนี่มีพิษพิษของมันถึงขั้นทำให้ตุยได้เลยนะครับ ทุกคน วิธีไล่นกที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือการไล่นกบ่อยๆครับ ผมไปอ่านเจอในรีวิวหลายที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นเสียงไล่นก นกมันก็ไม่กลัวนะครับ งูปลอม นกมันก็ไม่กลัวอีกแล้วนะครับ จะเป็นก้อนไฟป่าอะไรต่างๆ นานานะครับ ไม่ได้ผลนะครับ จะใช้ประทัดก็กลัวบ้านใกล้เรือนเคียงตกใจนะครับ แจ้งตำรวจมาจับตำรวจ
เดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผื่นผมขึ้นโดยไม่มีสาเหตุเลยนะครับ น่าจะมาจากเชื้อราเชื้อโรคจากเนี่ยมูลนกพิราบนี่แหละครับ วันนี้ผมต้องไล่มันให้ได้ ถ้าไล่ไม่ได้ ก็ต้องไล่ต่อไป
ขนาดเห็นคนมันยังไม่กลัวเลยนะครับ
ไป
แล้วจะเอาอะไรกับงูปลอม
โอ้โห โอ้โห ไล่ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก็บินมาอีกแล้วบินมาอีกแล้ว ไป ไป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  เอางูปลอม วางไว้ดูก่อนว่ามันจะกลัวไหม มันจะรู้จักไหมว่าเป็นงูปลอมเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเปิดบานเกล็ดลงไปข้างล่าง เพื่อเก็บกวดนะครับดูแล้วต้องมีสายยางอ่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคนผมละสายตาไปแป๊บเดียวเองนะครับ ตอนนี้มาอีกแล้วนะครับ นี่ครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เหลืออีกหนึ่งตัวครับ ข้างๆคอมแอร์เชื่อไม่ได้ไปไหนละเอามาอีกแล้วเหรอ กลัวกูบ้างเฮ้อะไป ดูสองตัว เริ่มไม่กลัวแล้ว ไปไปไปแล้วครับ มันป่วยหรือเปล่ายิ่งต้องไล่ไปให้เร็วที่สุดเลยนะครับเนี่ย ไม่งั้นไม่ไหวแน่ครับ คนจะป่วยแทนนะครับ ไม่ได้ฆ่านะครับ แค่ไล่ไปนะครับ ตอนนี้ผมต้องหาผ้าหาอะไรมาปูที่นอนก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ที่นอนมันเปื้อนนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โหละสายตาไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ปูผ้าเรียบร้อยนะครับ เอาที่นอนออกก่อน ต่อไปถอดมุ้งลวดครับ เป็นฝุ่นเป็นฝุ่น ตอนนี้ผมออกมาข้างนอกบานเกล็ดแล้วนะครับ นี่ครับ สภาพ ดูครับเละเทะเลยครับ อันนี้เป็นห้องข้างล่างลงไปนะครับ ไม่มีครับ แต่ห้องผมเพียบ ห้องข้างบนใส่ตะข่ายนี่ครับทุกคนหลังจากที่ผมหาถังน้ำมาล้างนะครับ ประมาณ 20-30 รอบแล้วนะครับตะกี้นี่มีตัวหนอนตัวอะไรยั่วเยี้ยไปหมดเลยครับไอตอนเอารังมันออกครั้งแรกอะแต่ลืมกดปุ่มอัดวีดีโอนะครับโอ้ ชั้น 4 ต่อไปเราจะใส่บานเกล็ดนะครับ บานเกล็ดที่เราล้างเรียบร้อยแล้ว เราจะใส่บานเกล็ดแล้วก็เก็บของ ถือว่าเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ โอ้โห เกลี้ยงเลย เอางูไว้ตรงนั้นแหละ ทุกคนครับ ตอนนี้เรายังไว้วางใจไม่ได้นะ เมื่อกี้เผลอแป๊บเดียวอะ มันบินมาอีกแล้วครับ ครอบครองปรปักษ์เหรอ ฝันไปเถอะครับ ถ้ามาผมก็ไล่ ถ้ามาผมก็ไล่ ดูสิ จะหน้าด้านอยู่ไหม หรือให้แจ้งความดำเนินคดี โอ้ มึงนะ มึงนะ ผมแจ้งความดำเนินคดีกับนกอะ มีตังค์ขึ้นศาลไหม